ส่วนงานต่อเติมครัว และมีซักล้างนิดหน่อยพ่วงเข้ามาด้วยนะฮะซึ่งส่วนใหญ่มาตรฐานงานทาวน์โฮมสองชั้น พื้นที่หน้ากว้างกว้างคูณยาวก็จะอยู่ประมาณสักห้าคูณสองเฉลี่ยสิบตารางเมตร พื้นที่ทาวน์โฮมส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องพ่วงตัวครัวอย่างนี้กับซักล้างเข้าไปด้วยนะครับปกติจะมีประตูกั้นเนาะหลายๆโครงการจะกั้นประตูแต่อันนี้ไม่กั้นนะครับตรงนี้โล่งมาเลยนะครับลูกค้าแทนวางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นระบบแท้งปั๊มนะครับมีตรงนี้ที่ลูกค้าขอลด step ไว้นิดนึงเพราะนี่ฮะมีก๊อกน้ำดีเผื่อเอาไว้ล้างพวกไม้ม็อบถูพื้นหรือถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงจะอาบน้ำน้องแมวน้องหมาเนี่ยตรงนี้เหมาะเลยนะครับมี step ลดลงมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนเพื่อน้ำจะได้ไม่เอ่อเข้าไปครัวเต็มที่กระเด็นมันก็ยังเช็ดง่ายนะครับไม่ไหลแบบเป็นน้ำท่วมอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น step ตรงนี้เราลดไว้ให้ตอบโจทย์กับการใช้งานด้านบนตรงนี้นะครับแบ่ง step ฝ้าตรงครัวไว้พอซักล้างเนี่ยลูกค้าขอเป็นแผ่นโปร่งแสงมาพร้อมด้วยชุดลูกหมุนลูกหมุนไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจแต่แจ้งเพิ่มได้นะฮะลูกค้าขอเพิ่มหนึ่งชุดเพราะว่าทาวน์โฮมหลังกลางหรือหลังที่ไม่มีพื้นที่ออกด้านข้างเนี่ยบางทีมันไม่มีที่ระบายอากาศนะครับก็มีหลาย choice ในการระบายอากาศหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าลูกหมุนแบบนี้สองถ้าบางคนไม่อยากให้ติดลูกหมุนกลัวจะแบบมีตัวอะไรเข้ามาหรือมีฝนกระเด็นน้ำกระเด็นเข้ามาก็สามารถติดเป็นพัดลมผนังได้นะเปิดพัดลมให้ลมมันไล่กลิ่นไล่ความอับออกไปได้แต่ถามว่าตรงนี้ถึงจะมีฝนกระเด็นลงมาบ้านก็ไม่มีประเด็นเพราะตรงนี้มันเป็นโซนเปียกอยู่แล้วนะเป็นโซนซักล้างอยู่แล้ว